สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com เอาละครับตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณมายด์ได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับมายด์
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
สบายดีนะ
ครับสบายดีครับพี่สบายดีครับ
หลายคนคงจะงงเฮ้ยพี่แจ็คเคยคุยกับมายด์เหรอเคยคุย
<laughs> ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้โทรมาจากที่ไหนเนี่ยมายด์
ศรีราชาเลยครับ
อยู่ที่ศรีราชาเลย นะเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันแถวแถวศรีราชา
ใช่ครับ ครับ ครับ
<laughs> มายด์ครับ ปกติเนี่ยเราเจอกันคุยกันเราจะไม่ค่อยคุยกันเรื่องของ
<laughs> ครับ
เรื่องลี้ลับเรื่องผีสักเท่าไหร่แต่ครั้งนี้เนี่ยมายด์มา
ใช่
พร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณสัก5 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ5 ถึง 6 ปีฮะ
ชื่อของมหาวิทยาลัยนี่มายไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับได้ครับ
เพื่อนใหม่ที่หายไปเกิดอะไรขึ้นมาเรื่องนี้
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็พี่ๆทีมงาน
ครับ
The Ghost Radio ทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ตรงนะครับที่เกิดขึ้นกับผมเองนะครับภายในหอในตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับผมคือย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประมาณ5 ถึง 6 ปีที่แล้วนะครับ
อืม
คือเริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็จะขอพูดถึงคณะของผมก่อนที่ผมเรียนเนี่ย
ครับ
คือคณะที่ผมเรียนเนี่ยคือจะเป็นคณะที่ชอบจัดกิจกรรมตอนกลางคืนนะครับ
อืม
คือจะมีกิจกรรมตอนกลางคืนเนี่ยเกือบทุกวันเลย
ครับ
นะฮะในคณะก็จะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับแต่ว่าพอแยกสาขาออกไปแล้วเนี่ย สาขาของผมเนี่ยก็จะมีแต่ผู้ชายทั้งหมดนะครับ
อืมอืม
ผู้หญิงเขาก็จะแยกไปทำกิจกรรมของเขาอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็วันแรกที่ได้เริ่มเข้ามาเรียนนะครับ
อืม
ทุกคนก็จะมาจากต่างโรงเรียนกันนะฮะสมัยมัธยม
ครับ
ทีนี้ วันแรกของการได้เข้ามาเรียนเนี่ยผมก็ทำกิจกรรมต่างๆที่รุ่นพี่เขาเนี่ยคณะเนี่ยได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
อืม
ในวันแรกๆเนี่ยผมจำได้เลยว่าเรายังไม่รู้จักใครนะฮะคือเรายังจำชื่อหรือว่าแม้กระทั่งหน้าตาของเพื่อนๆในรุ่นเนี่ย คือยังจำไม่ได้แน่นอนนะฮะ
ครับ
แต่ก็จะมีรุ่นพี่นะครับ ที่จะคอยสอนแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมบังคับเลยที่ให้เราได้ทำความรู้จักกันนะฮะและ
อืม
เพื่อให้จำกันได้ไวขึ้นนะครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมการทำความรู้จักกันนะครับ
อืมอืม
ครับ ดังนั้นในสาขาผมก็เลย มันจะรู้จักกันไวกว่าปกติ
ครับ
ค่อนข้างที่จะสนิทกันเพราะว่าชีวิตใช้ชีวิตอยู่รวมกันเกือบตลอดเวลาเนี่ยยกเว้นเวลานอนที่แยกนอนกันเป็นห้องละ4 คนนะ
ครับ
ทีนี้ครับความแปลกใจเนี่ยที่มันคาใจผมมาตลอดในช่วงที่ผมเรียนอยู่ปีหนึ่งนะ
อืม
คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยครับพี่แจ็ค
อืมอืม
ในใจเนี่ยก็จะคัดค้านเรื่องผีมาตลอด แล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวผีเลยต้องบอกอย่างนี้
ครับ ครับ
ครับแต่พอมาเจอเรื่องนี้มันก็เป็นคำถามที่อธิบายให้กับตัวเองไม่ได้นะมันก็เลยคาใจ
อืม ครับ
ในวันแรกนะครับตอนนั้นในวันประมาณ 1 ทุ่มครับ ผมทำกิจกรรมอยู่ที่หอในนะฮะ
อืม
ระหว่างทำกิจกรรมอยู่เนี่ยอยู่ดีๆก็มีรุ่นพี่ครับคนหนึ่งเนี่ยพูดขึ้นมานะฮะ
อืม
ว่าประมาณว่านอนวันแรกเนี่ยระวังเจอดีนะอะไรเงี้ยที่นี่ผีดุ
อืม ครับ
เขาเจอกันมาทุกรุ่นแล้วอะไรเงี้ยนะ
อืม
ประมาณนี้ครับ ในใจผมตอนนั้นนะคิดเลยครับว่าถ้ามีจริงๆก็คือออกมาแล้วคืออยู่กันเยอะอยู่กันเยอะขนาดนี้คือผมไม่กลัวอยู่แล้วฮะคิดอย่างเงี้ย
เออ อา อา
ครับผมพอหลังจากนั้นนะทำกิจกรรมเสร็จก็ประมาณ 4 ทุ่ม
ครับ
รุ่นพี่ก็ปล่อยให้พวกเราแยกย้ายกันเข้าไปนอนนะฮะ
อืม
เราก็แยกย้ายกันเข้าไปนอนอาบน้ำนะคืนแรกผมนอนฝันเลยครับ
ครับ
ครับฝันว่ามีประมาณว่ามีผู้ชายฮะรุ่นราวคราวเดียวกันกับเราเนี่ยแหละ
อา
คือในฝันเนี่ยมาพูดกับผมครับประมาณว่าคือพูดคำหยาบได้ใช่ไหมครับพี่แจ็ค
มึงกูได้ครับ
โอเคครับก็คือในฝันนะครับผู้ชายคนนี้พูดกับผมเลยว่าประมาณว่า พูดมากูขออยู่กับมึงนะพูดเนี้ยในฝัน
อืม อืมอืม
แต่ในฝันเนี่ยผมตอบกลับไปเลยว่าห้องมันเต็มแล้วนะคือรูเมทครบ4 คนแล้วมึงลองไปถามห้องอื่นดูในฝันผมพูดไปประมาณเนี้ย
เออ
แล้วทีนี้พอผมตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยผมก็มานึกนะว่าเอ้ยที่ตัวเองฝันเนี่ยแบบ มันน่าจะเหนื่อยเกินไปจากเมื่อคืนนะมั้งกิจกรรมอะไรประมาณนี้คือเลยเก็บมาฝันไปเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับผมพอ เข้าช่วงวันที่2ผมก็ตื่นเช้ามาก็ไปเรียนตามปกตินะ จนถึงช่วงค่ำวันนั้นครับประมาณทุ่มหนึ่ง มันก็มีกิจกรรมอีกครับตอนกลางคืนอีก
อืม
ผมกำลังทำกิจกรรมอยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมลุกนั่งครับกอดคอลุกนั่งนะครับ
ครับ
ครับ มันก็ต้องกอดคอกันเป็นแถวๆหน้ากระดานนะฮะ
อาอาอา
ทีนี้เพื่อนข้างซ้ายผมเนี่ยที่ผมกอดคอเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ฮะเพราะตอนนั้นผมยังจำใครไม่ได้เลย
ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะฮะ
อืม
ส่วนข้างขวาเนี่ยที่ผมกอดคอเนี่ย มันดันเป็นเพื่อนในคนที่ผมเก็บมันมาฝันเมื่อคืน
ครับครับ
ที่ว่ามันมาขออยู่ด้วยนะฮะ
อา
ผมจำหน้าตามาได้แม่นเลยแล้วก็มั่นใจว่าคือคนเดียวกันแน่นอนนะฮะ
อืม
ผมก็เลยหันไปพูดกับมันนะครับกับเพื่อนทางขวาเนี่ยโดยที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็เลยกะว่าแค่พูดว่าทำความรู้จักกันชวนมันคุยอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
ผมก็พูดไปว่ามึงอยู่ห้องไหนว่าอะไรประมาณนี้เมื่อคืนกูน่าจะเหนื่อยจนเก็บเอามึงเอาไปฝันด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อา อา
เพื่อนมันก็ ไม่ได้พูดอะไรนะครับไม่ตอบอะไรผมกลับมาเลยแต่มือมันเนี่ยชี้ไปที่ห้องห้องหนึ่ง
อา อา
ตอนนั้นผมก็เข้าใจว่าอ๋อมันคงอยู่ห้องนั้นแหละที่มันชี้นะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่อจนกระทั่งถึงเวลาปล่อยนอนของวันนั้นก็ประมาณ 5 ทุ่มครับ
อืม
คือห้องผมเนี่ยอยู่กัน4 คนทุกคนตอนนั้นเข้าห้องหมดแล้วอาบน้ำอะไรกันขึ้นเตียงนอนกันหมดทุกคนแล้วนะครับ
ครับ
ก็ปิดไฟอะไรเรียบร้อยหมดพร้อมที่จะนอน
อืม
ตัวผมเนี่ยนอนอยู่ชั้นล่างนะครับมันเป็นเตียง2 ชั้นนะครับในห้องเนี่ยมีอยู่2 หลังนะครับ ก็คือ นอนเตียงละ2คน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ครับนอนมีอยู่4คนก็คือผมก็นอนเล่นไปประมาณ5นาที10นาทีนะผมก็ได้ยินเสียงฮะ
อืม
มันเป็นเสียงเท้าอยู่ในห้องเสียงเท้าที่คล้ายๆกับ เท้าเลอะดินนะครับเลอะทราย
อืม
เดินอยู่บนห้องครับเสียงลักษณะเนี่ยมันจะเดินลูดกับพื้นพี่แจ็คนึกออกไหมเหมือนเวลาที่
อืม
พี่แจ็คออกไปเล่นดินโคลนหรืออะไรเงี้ย
อาอา
แล้วเท้าพี่เลอะเยอะๆแล้วพี่พยายามเดินกับพื้นเพื่อให้มันแบบทรายมันหลุดออกจากพื้นพี่ก็เดินลูดลูดลูด
ครับ อาอาอา ครับ
ใช่ประมาณนะครับเสียงมันก็จะประมาณนี้
ครับ
ทีนี้พอเพื่อนผมเนี่ยที่มันอยู่ชั้น2เตียงเดียวกันกับผมเนี่ย ได้ยินเหมือนกันปุ๊บมันก็พูดขึ้นมาเลยครับด้วยน้ำเสียงโมโหประมาณว่า มันพูดออกมาประมาณว่าทำไมพวกมึงไม่นอนกันอีกวะ
เออ
ลุกขึ้นมาเดินเพื่อมันพูดอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันบอกลุกขึ้นมาเดินเพื่อเดี๋ยวก็พาเพื่อนซวยอีกนะมันก็พูดประมาณนี้
อืม
ทีนี้ผมเองก็เอะใจนะครับว่า มันไม่น่าใช่เพื่อนนะเพราะว่าทุกคนก็ จากที่ฟังเสียงเท้าแล้วทุกคนก็อาบน้ำกันหมดแล้วมันไม่น่าจะเสียงเท้าที่เลอะดินมันไม่น่าใช่เพื่อนในห้องนะ
ครับ
พอผมเองได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้นปุ๊บก็ตัวเองก็ไม่สบายใจด้วยแล้วก็คือ อยากรู้ว่าเป็นใคร
อืม
ก็เลยลุกขึ้นมา
อืม
เปิดไฟทันทีเลยครับ
ครับ
เปิดไฟในห้องครับผมปรากฏว่าในห้องเนี่ยไม่มีใครเลยนอกจากผม4คน
อืม
นะครับ
อืม
ไม่มีใครเลย
อืม
แล้วทุกคนก็อยู่บนที่นอนกันหมดนะฮะ มีแต่ผมครับที่อยู่ที่สวิตช์ไฟคนเดียวครับทุกคนก็มองตากันด้วยความงงครับตอนนั้นว่ามันเสียงมันมาจากไหนอะไรแบบนี้ครับ
ครับ อา อาอา
ก็เลิ่กลั่กเลิ่กลั่กมองกันแล้วทีนี้ผมก็ ไม่ได้อะไรนะผมก็ไม่ได้กลัวนะตอนนั้นคือก็ปิดไฟแล้วก็กลับมานอนที่เดิม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมก็นอนแล้วก็ หลับไปก็ตื่นเช้ามาผ่านไปวันนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เข้าสู่วันที่3 ทำกิจกรรมเสร็จประมาณ5
อืม
ทุ่มเหมือนเดิมเลยครับพี่แจ็ค
อืม
ทุกคนอาบน้ำเสร็จขึ้นที่นอนเสียงเหมือนเดิมเลยนอนประมาณ5 นาทีเป็นแบบเดิมเป๊ะเลยครับเสียงเท้า
ครับ อา
แต่ทีนี้นะเพื่อนผมเงียบครับไม่ได้พูดอะไร
อา อา
ทุกคนนอนนิ่งกันหมดเพื่อที่จะฟังเสียงนะฮะ ว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ครับตอนนั้นในห้องเนี่ยปิดไฟหมดแต่สายตาเราเนี่ยคือก็เริ่มปรับกับความมืดได้แล้วนะฮะ
ครับ
ครับ ผมก็มองไปที่ต้นเสียงครับปรากฏว่า เห็นครับพี่แจ็ค
อาอา
เห็นผมเนี่ยตัวผมเองเลยนะคือเห็นเป็นขา
อา
ที่มีแต่ช่วงล่างอะนะ
อา
ครับตอนนั้นเนี่ยผมนี่นิ่งเลยนอนนิ่งเลยเป็นขาที่เรานึกภาพเป็น ผมเห็นเป็นหมอกๆนะฮะเห็นแค่ไม่เลยเข่าขึ้นไปเนี่ยไม่มีละ
ครับ ครับ
มีแค่ช่วงล่างอย่างเดียว แต่ผมเนี่ยนอนนิ่งเลยตอนนั้นคืองงมากๆงงว่ามันคืออะไรพยายามรวบรวมสตินะ
อา อา
ผมก็เรียกเพื่อนนะตอนนั้นเรียกกับเสียงดังเลยนะ
ครับ
เรียกไอ้ท็อปคำเนี้ยแบบเสียงแข็งเลยไอ้ท็อป
อา
แล้วพอเพื่อนผมเนี่ยมันได้ยินมันก็พูดกลับมาหาผมว่ามันพูดมาว่า กูรู้แล้วมันพูดแค่เนี้ย
เออ คือเออพูกูรู้แล้วเหมือนเป็นการส่งสัญญาณพูดอะไรบางอย่างเป็นนัยยะ
<laughs> ครับ อ่า ครับถูกต้องฮะ
เออ เออเออ
ใช่มันพูดกลับมาหาผมว่ากูรู้แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะฮะ
อ่า
ทีนี้ ผมก็ อยู่บนเตียงเหมือนเดิมใช่ไหมฮะทีนี้ก็
อ่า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 
นอนงงอะครับนอนนึกว่าสิ่งที่เราเห็นนี่มันคืออะไรเพราะว่าเมื่อกี้พอที่เราเห็นหมอกๆเนี่ยมันช่วงประมาณ
ครับ
2-3 วิที่เราเห็นนะ
ครับ
ผมก็พยายามอ่ะข่มตานอนทีนี้ผมก็หลับไป
อืม
พอหลังจากเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เพื่อนผมมันก็รู้สึกว่ามันจะอยู่ไม่ได้แล้วมันเริ่มกลัวฮะ
ครับ
มันก็หาอะไรมาไหว้แต่ผมอะเฉยๆนะผมเป็นคนที่บอกว่าไม่ได้กลัวผีตั้งแต่แรกนะฮะ
อืม
แต่เราก็งงกับสิ่งที่เราเจอทีนี้เพื่อนผมเนี่ยมันก็ไหว้สิ่งที่ เรามองไม่เห็นนะฮะ ทีนี้หลังจากวันที่เพื่อนผมไหว้เนี่ยก็ไม่เจออะไรเลยในห้อง
ครับ
นะฮะ ก็หลับสบายทุกคืนจนมาพอมาทีนี้เนี่ยอยู่มาสักระยะหนึ่ง เราก็จะเริ่มจำหน้าตาแล้วก็ชื่อเพื่อนได้ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เพื่อนในรุ่นนะครับผมรวมถึง รุ่นพี่ด้วยผมมาจำได้หมดเลยทั้งคณะเป็นคนจำเก่งมากๆนะฮะแล้วก็พอเราจำหน้าตากับชื่อเพื่อนได้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
พี่แจ๊คครับยังจำไอ้คนที่ผมฝันวันแรกได้ไหม
จำได้
ครับผมเจอมาในแถวครับวันนั้น
อ่า
ผมเจอมาในแถวอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แต่ทีเนี้ย หลังจากวันที่ผมเจอมาในแถวก็แยกย้ายเข้าไปนอนใช่ไหมฮะ พอผมแยกย้ายกลับไปนอนปุ๊บ เช้าตื่นอีกมาอีกวันหนึ่งอ่ะ อยู่ดีๆผมก็ดันนึกถึงมันอีก
อ่า
ว่า แบบว่าเราอยู่มาสักพักนึงแล้วเรารู้จักกันหมดแล้วเนี่ย เราก็อยากจะไปหามันแล้วก็ไปคุยกับมันอยู่ดีก็นึกถึงมันขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่าไอ้เพื่อนคนเนี้ย มันผมหามันไม่เจอฮะ
อืมอืม
อยู่ดีๆมันก็หายไป
อืม
นะฮะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันคงลาออกไปอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นในช่วงที่ว่า เราจะรู้จักกันหมดแล้วครบทุกคนใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
เราก็พยายามไล่หาไอ้คนนี้ว่ามันอยู่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปหาคนที่ว่าออกไปก่อนหน้านี้สรุปว่า คนที่ลาออกไปก็ไม่มีเพื่อนที่เราหานะ
อ่า
ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนมันเคยชี้บอกเรานะ
ห้องไงห้องไง เออเออ
ใช่ ครับมันเคยชี้บอกเราว่ามันอยู่ห้องที่มันชี้นะฮะ
เออเออ
คืนนั้นเลยก็ อันนี้คืออยู่มาประมาณสัก เกือบเทอมแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ ถึงเวลาปล่อยตอนนั้นรุ่นพี่ก็ไม่ค่อยเข้มงวดแล้วฮะก็ไม่ค่อยบังคับนอนแล้วคือปล่อยแล้วคุณจะไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
จะนอนกี่โมงก็ได้ทีนี้ผมก็ไปเลยครับไปห้องที่มันเคยชี้บอกว่ามันอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
พอเข้าไปในห้องปุ๊บผมก็มองหาเลย
อ่า
แต่ทีเนี้ยในห้องเนี่ย มันมีรูมเมทอยู่กันแค่2 คน
ครับ
ครับผมก็เลยถามเลยฮะ ถามเพื่อนที่อยู่ในห้องทั้ง2 คนนะฮะว่า
อ่า
มีคนอื่นเคยมาอยู่ไหมหรือนอกจากมึงสองคนอะไรแบบนี้ฮะ
อ่า
หรือว่ามีใครย้ายออกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนมันก็ตอบนะไม่มีนะก็อยู่กันมาสองคนตลอดตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
อุ้ยครับ
ครับผมก็ เราก็คาใจแล้วก็ คือทีเนี้ยเพื่อนมันก็ถามผมกลับมาว่าแล้วมึงมาตามหาใคร
อ่า
คือถ้ามึงมาตามหาคนแล้วไม่มีหรอกแต่ถ้าผีอะอยู่ห้องกูนี่แหละมันพูดแบบนี้
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ใช่ จริงๆนะพี่แจ็คเพื่อนผมฟังอยู่ในสายด้วยครับตอนนี้ก็คือฟังสดอยู่ครับ
เหรอ เออ เออเออเออ
ใช่ทีนี้ มันก็ผมก็อึ้งไปพักหนึ่งทีนี้ผมก็ถามกลับไปว่าคืออะไรยังไงอะไรเงี้ยคือผีมันอยู่ห้องมึงคืออะไรยังไงประมาณเนี้ย
เออ อ่าอ่า
มันก็เล่าให้ผมฟังเลยครับ
ครับ
ว่าวันแรกเนี่ยมันนอนวันแรกที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยนะฮะ
อ่า
มันนอนฝันว่ามีคนมาขอมันอยู่ด้วยแต่ในฝันเนี่ยมันไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ
ครับ
จนมันตื่นขึ้นมามันก็มาบอกมันพูดในห้องนะฮะ ว่าถ้าใครจะมาอยู่ก็มาอยู่แต่มาอยู่แล้วคือประมาณว่า อยู่แล้วช่วยส่งเสริมกันในทางที่ดีอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ครับผมพอเพื่อนผมพูดจบปุ๊บ ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วมันก็คาใจเข้าไปอีก
อืม อืม
ทั้งเรื่องฝันของเพื่อนที่มันบังเอิญฝันตรงกับเรานะคล้ายๆกันกับเรา
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่คาใจเข้าไปอีกก็คือไอ้เพื่อนที่ผม ตามหาเนี่ยแล้วมันหายไปนะฮะ
อ่า เออเออ
คือเรารู้จักกันหมดแล้วทีเนี้ย ไม่ว่าเราจะตามหาจากไหนมันก็คือเพื่อนในรุ่นมันมีอยู่แค่ประมาณ100คนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับคือมันต้องเป็นคนที่เรา ถ้าเรารู้จักเราต้องเคยเจอนะ
อืม
ครับผมทีเนี้ยจนกระทั่งผมจบปีหนึ่ง เรื่องมันก็ยังคาใจผมนะ
ครับ
กับการที่ผมหาเพื่อนคนที่หายไปไม่เจอสรุปครับสรุปคือ มันไม่มีจริงๆฮะหายังไงก็หาไม่เจอ
ไม่มีเพื่อนคนนี้อยู่ในโรงเรียนในมหาลัยนี้
ใช่ครับไม่มีด้วยไม่มีและรุ่นพี่ก็ไม่มีนะฮะ
เฮ้ย อ่า
เพราะยิ่งตอนเนี้ยมาตอนที่ผมจบปีหนึ่งเนี่ย
อ่า
คือผมรู้จักหมดเลยรู้จักสนิทกันมากๆกับในเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน
ครับครับ
แล้วก็รุ่นพี่ด้วยแล้วรู้จักกันหมดเลยทีนี้
อืมอืม
มันก็คาใจผมนะว่า คนไหนมันไม่มีคนไหนหน้าตาเขาโครงคล้ายกับคนนั้นเลยนะ
อ่า อ่า
ทีนี้แบบผมหาไม่เจอผมก็เลยจนกระทั่งผมได้ขึ้นปีสองนะ
อ่า
เรื่องมันถึงได้มาเฉลยครับว่าเพื่อนที่ผมเจอวันนั้นนะครับ
ครับ
และกำลังตามหามาตลอดในช่วงปีหนึ่งอะครับ
อ่าอ่า
คือใครอะไรอย่างเงี้ยครับคือมีเรื่องราวต่อในช่วงการใช้ชีวิตปีสองนะครับ
ครับ อืมอืม
ครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้าครับ
เฮ้ย
ครับเรื่องจะมีประมาณนี้ฮะ
เฮ้ยนี่คือหมายถึงว่าจะหยุดแค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะ
อืม
เรื่องที่ผมอยู่ปีสองก็คือจะยาวมากครับแต่ว่ายังไม่ได้เรียบเรียง
อ๋อโอเค อ๋อยังไม่ได้เรียบเรียงนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเท่ากับว่าเพื่อนคนเนี้ยผมเรียกว่าเป็นเพื่อนปริศนาก็แล้วกันไมค์เพื่อนปริศนาคนเนี้ย
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
ปรากฏว่ามันมาเฉลยตอนปีสองแน่นอนเขาไม่ใช่คนเขาไม่ใช่คน
ใช่ครับแน่นอนเลยฮะ ไม่ใช่คนครับ
และที่สำคัญคือไมค์เคยกอดคอลุกนั่งกับเขาอะนะ
ใช่ไม่ใช่คน คือต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วส่วนตัวผมนะคิดว่าเขาไม่ได้มาในรูปแบบของคนหรอกฮะ
อ่า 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 อืม
แต่ถ้าให้ผมพูดแบบว่า
ครับ
เหมือนเข้าข้างตัวเองก็
อืม
คือเรากอดคอคนอยู่นี่แหละแต่ว่าเหมือนลักษณะที่เราเห็นเนี่ยหน้าเขาอ่ะ
อืม
มันน่าจะไม่ใช่หน้าของเพื่อนคนที่ผมกอดคอนะ
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าเป็นหน้าที่ตรงกับในฝันคนเดียวกันแน่นอนนะและสุดท้ายเนี่ยที่ผมคาใจมาจนจบปีหนึ่งก็มาเฉลยตอนที่ผมอยู่ปีสองเนี่ยคือชัดเจนว่าไม่ใช่คนแล้วก็ทำให้ผมเริ่มเปลี่ยนความคิดในเรื่องพวกนี้นะว่า
ครับ อืม อืม
สิ่งที่เราไม่เคยเจอมันก็อาจจะมีอยู่จริงอะไรประมาณนี้ครับ
และดูเหมือนว่าเพื่อนปริศนาคนนี้นะ เขาจะไปขออยู่กับทุกคนที่เขาสามารถจะขอได้เลยนะ
ครับ ใช่ฮะถูกต้องประมาณนั้นครับ
เหมือนกับเขา ไปไหนไม่ได้อะแล้วยังวนเวียนอยู่ที่เนี่ย แล้วพอเจอใครหรือว่าไปจูนติดกับใครก็แล้วแต่ก็คือจะขออยู่ด้วยถ้าได้รับการอนุญาตเขาคงจะต้องติดอยู่ตรงนั้นอะแต่ถ้าเกิดว่าเขาโดนปฏิเสธมันจะเป็นยังไงล่ะไปขอคนอื่นจนกว่าจะมีการอนุญาตให้เขาอยู่
ครับ ครับ
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ ครับ
นะฮะ อ่ะได้ครับมายในเมื่อมายจะไปเรียบเรียงตอนที่มายขึ้นปี2แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันถูกเฉลยจากเพื่อนคนนี้แน่นอนว่ามันต้องมีที่มาที่ไปเขาเป็นใคร
ครับผม ครับ
เขาคืออะไร
ครับ
เดี๋ยวไว้รอฟัง
ใช่ครับ ครับผม
โอเคไม่เร่งไม่เร่งไม่เร่ง
ครับ
จริงๆแล้วอยากเร่งนะแต่มายบอกว่า
<laughs>
อาจจะขอไปเรียบเรียงก่อน
ใช่ครับเพราะว่าก็ยาวพอสมควรนะ
เดี๋ยว มันสะดุดเดี๋ยวมันสะดุดแล้วก็อันนี้คือการเล่าครั้งแรก
ใช่ครับ ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
เริ่มต้นได้ดีละอย่างนี้เลยนะงั้นรอฟังเรื่องต่อไปมาย
ครับผม ครับได้ครับ
ได้ครับมายขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันรอฟังนะสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาที่ทีมงานเด้อ
ครับยินดีครับ ได้ครับพี่สวัสดีครับ
ได้เลยครับมายขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ